ขอดูหน่อยองค์จริงพอเราไปส่ององค์จริงเนี่ยด้วยด้วยด้วยสิ่งที่ผมความรู้ที่ผมมีนะผมว่าเหรียญเนี้ยแท้
ผมขอขออนุญาตนิดนึงนะเออคนที่ดูทีวีอยู่อย่าดูเล็บผมนะเล็บผมไม่ได้ตัดผมอายมากเลย
ครับ เนี่ย
ดูเอาดูดูขอบนะแต่เล็บเล็บดำดำอายอาย
เออ นะ
เอาพี่พูดต่อเลย
เพราะฉะนั้นเนี่ยประเด็นคือที่หนึ่งคนสงสัยว่าไม่มีจริงเพราะไม่มีเห็นภาพผมก็นึกยกตัวอย่างหลวงปู่ทวดให้ฟังไงไม่มีใครเคยเห็นแต่แล้วมันอยู่ที่หลักฐานพยานนะวัตถุพยานคือตัวเหรียญถ้าเราเจอแล้วยอมรับว่ามันแท้ มันก็คือมีจริงถูกไหมครับเราไม่เคยเห็นหมดอ่ะ นะเออ
ต้องเห็นองค์จริงซะก่อนไอ้การที่เราไปพูดหรือเห็นจากรูปเนี่ย บางทีมันบอกไม่ได้
ใช่ครับ
มันต้องเห็น เห็นองค์จริงๆนะฮะถึงจะถึงจะเข้าใจว่าอ๋อทำไมคนนี้ถึงคิดแบบนี้คนนี้ถึงคิดแบบนี้อะไรแบบเนี้ย
คือคือการถ่ายรูปอะสีแสงเงาด้วย
อืม
นะฮะ
ต่อให้จะถ่ายเป็นหลายมิติมาเนี่ยมันก็ไม่เท่าเห็นองค์จริง
ใช่ถูกครับ
ถูกต้องครับ
แล้ว
เนี่ยฮะ
จริงๆพระ หลวงพ่อทวดชุดนี้มันไม่น่ามีปัญหาอะไร ไอ้ที่ยากกว่านี้ที่ตัดสินมายังมีเยอะแยะ
ครับ
เรายังสามารถที่จะ
ทำไมเหรียญข้างกระบอก
แกะได้
เหรียญเหรียญข้างเลื่อยไม่มีตัวตัดเขายังตัดสินกันได้
อืม
ยิ่งมีตัวตัดนี่ยิ่งจบไงง่ายเลยฮะ
คือเหรียญเนี่ย
ใช่ไหมครับ
ถ้าดูแล้วเนี่ยเป็นเหรียญปั๊ม รอยตัดอันเดียวกันแล้วความคมชัดมี ลักษณะสีทองเก่ามันก็หนีไม่พ้นนะ แล้วถ้าเส้นรอบวงเนี่ยมันเท่ากันก็คือจบอันนี้เท่ากันจริงๆเอาคุณหนุ่มลองวัด
เท่ากันนะฮะ วันนั้นผมวัดแล้วครับ
เท่าไหม
เท่ากันไหม
เท่าครับ
เออ
ผมวัดแล้วผมเท่า
ตรงนี้
เท่า
แสดงมาจากบล็อกเดียวกัน
พวกเรา
ตรงนี้ก็ผมในในด้านที่วิเคราะห์ผมนะก็ต้องเปอร์เซ็นต์แท้สูง
เปอร์เซ็นต์แท้สูง
ครับครับ
คือที่ไม่อยากจะพูดเพราะว่าแท้เพราะก็เอาตรงๆเกรงใจโอ๊ตเหมือนกันเพราะเราก็รู้จักกัน
ครับ
หรือยังไงฮะ
ก็
หรือหรือยังไงครับ
เดี๋ยวพี่เตรียมต่ออีกเพราะพี่เตรียมไปเลย
เอาเอาอาจารย์เทียมเอาอาจารย์เทียมอาจารย์เทียมเชิญครับ
แต่ ถ้าจากการวิเคราะห์ของผมจากการดูพระและประสบการณ์ของผมนะครับ
ครับ
ถอดไม่ได้หรอกครับ
อ่าไม่ใช่พระถอด
องค์นี้ต้องแท้ครับครับเพราะว่าเส้นขนแมวในพื้นเหรียญหรืออะไรต่างๆเนี่ยทองคำเนี่ยเป็นโลหะที่อ่อนนะครับ
ครับ
คุณหนุ่มเวลาปั๊มออกมาแล้วความคมชัดของเขาตามพื้นเหรียญในซอกลึกๆนะฮะ
อืม
จะเห็นความคมชัดอย่างที่คุณอุพูดนะครับเส้นขนแมวเล็กๆที่บนพื้นเหรียญ ถ้าคุณยิ่งถอดเส้นยิ่งโตครับ
ครับ
ฉะนั้นคุณเอาแบบมาจากไหนครับ ที่จะมาถอด ทองคำเนี่ยคุณต้องเอาแบบอัลปาก้ามาอัลปาก้ายิ่งไม่ค่อยคมชัดอยู่แล้วเพราะมี นิกเกิลเงินไปทับอยู่ คุณยิ่งถอดเส้นก็ยิ่งไม่ชัดยิ่งโตขึ้นแต่อันนี้เส้นเขาคมกริบเลยนะครับ
อืม ครับ
ครับถ้าเป็นผมเป็นฟันธงผมก็ขอฟันธงว่าพระองค์นี้แท้ครับ
ฟันธงว่าแท้เลย
ครับผม
เห็นต่างไหมครับ
ก็ ก็เมื่อกี้บอกเปอร์เซ็นต์สูงก็ต้องตามเขาแล้วแหละครับครับ
โอ้ถ้าไปตามแบบนี้มันก็จะดู
ไม่ไม่ก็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 บอกว่าแท้แหละฮะครับครับครับ
ฮะ เอาผมถามงี้แล้วกันเอาในฐานะที่เป็นกรรมการโต๊ะปู่ทวด ออก ออกบัตรได้ไหม
ก็ก็ถ้า ออกบัตรออกบัตรได้อยู่แล้วครับเพราะว่าตัวตัดมันเหมือนอะไรเหมือนก็ก็ต้องก็ต้องออกบัตรให้อยู่แล้วครับมันแท้แหละครับครับ
ก็ต้องออกบัตรอ่า ป๋าแล้วครับ
ถ้าส่วนตัวผมนะครับ ผมมองในมุมมอง นะครับว่า จริงๆแล้วเนี่ยมันหนีกันไม่ได้คือเก๊ก็ต้องคือเก๊แท้ก็ต้องคือแท้ ต้องฟันให้ขาดกันไปเลยอย่างนี้เลยฮะเอาอย่างนี้ผมขอโทษนะครับขอขออนุญาตนี้นะครับนะฮะผมพูดในความรู้สึกของความเป็นกลาง
ครับ
ผมศรัทธาหลวงปู่ทวดไหมผมศรัทธา นะครับ นะฮะพี่น้องครับ เหรียญนี้ทัศนะของผมผมไม่ได้เล่นเหรียญนะฮะ ไม่ได้เล่นเหรียญ ผมเคยซื้อเหรียญ เลื่อนธรรมศักดิ์ที่ผ่าปากทองคำอันเดียวเท่านั้นเองจากคุณหมึกท่าพระจันทร์
ครับ
ซื้อสมัยนั้นเจ็ดล้าน นะฮะอันนี้ถ้าส่วนตัวนะครับผมไม่ได้เข้าข้างใครถ้าผมเทศพูดให้จงชิบหายแต่โหงตนาหลวงปู่ทวดครับ ถ้าเหรียญนี้ถ้าไม่ได้ ไม่เพื่อไม่ใช่เพื่อตัดปัญหานะครับ
ครับ
ไม่ใช่ตัดปัญหาครับ หนักใจขายผมผมซื้อหกล้านครับ
ซื้อหกล้านเลย
ครับ ผมซื้อเอง
อ้าว ก็คือคือบอย หกล้านได้
ขายไหมถามเนี่ยบอยขายไหม
ได้กำไรล้านหนึ่งละ
เออ
ขายไหมฮะ
อ่า